สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับช่วง Daily English ใครๆก็พูดได้ ตอนนี้น้องแซนดี้ก็ยังอยู่ที่สวนสยามทะเลกรุงเทพเหมือนเดิมค่ะ It's very hot. ตอนนี้ร้อนมากๆเลยนะคะเนี่ย เอ๊ะว่าแต่พี่แนทหายไปไหนล่ะคะ อ้าวนอนอยู่ข้างๆนี่แหละค่ะ พี่แนท what are you doing?
Oh, I'm just chillaxing.
Chillaxing? What does that mean?
<laughs> ไม่รู้ซะละว่าคำว่า chillaxing แปลว่าอะไรอ่ะเดี๋ยวพี่แนทจะอธิบายให้ฟังนะคะว่าคำว่า chillaxing แปลว่าอะไรคำว่า chillaxing chillaxing แปลว่าการพักผ่อนสบายๆนั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นการผสมคำระหว่างสองคำด้วยกันค่ะ นั่นก็คือคำว่า chill out chill out แปลว่าพักผ่อนหรือไปเที่ยวสบายๆนั่นเองค่ะ กับอีกคำหนึ่งก็คือคำว่า relax relax แปลว่าพักผ่อนเหมือนกัน หรือจะแปลว่าผ่อนคลายก็ได้ค่ะ พอรวมกันสองคำก็เลยกลายเป็นคำว่า chillaxing นั่นเองค่ะ
Oh, I get it. เข้าใจแล้วค่ะ Chillaxing C H I L L A X I N G Chillaxing แปลว่าการพักผ่อนสบายๆ นั่นเองค่ะ
And yes, we're chillaxing right next to the pool.
That's right. และทั้งหมดนี้คือ Daily English ใครๆก็พูดได้ประจำวันนี้ค่ะ ตอนนี้แซนดี้และพี่แนทขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
เอาพักผ่อน